เขาวังคือซ้ายมืออย่างเดียวแล้วจะมีทางขึ้นค่ะ
วัดเขาวังเพชรบุรีให้อาหารลิงครับทำบุญครับทุกคนนี่ได้แล้วทุกคนบัตร พิพิธภัณฑ์แต่เราขึ้นไปครั้งครั้งก่อนมา cable car ทางนี้ก็ลงไปบรรยากาศบ้างลงเดินขึ้นไปบ้างยินดีต้อนรับนะทุกคนนะครับสู่งานพระนครคีรี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็จะเป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งนะครับเป็นวัดพระแก้วน้อยนะครับซึ่งก็ไม่มีพระสงฆ์อยู่นะครับก็คล้ายๆเหมือนวัดพระแก้วที่แถวๆสนามหลวงนั่นเองนะ ในส่วนหนึ่งของพระนครคีรีหรือเขาวังนั่นเอง ผมก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับของทางพิพิธภัณฑ์ นครคีรีนะ ฝั่งนู้นนะ ตอนนี้นะผมก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะพระนครคีรีหรือเขาวังเพชรบุรีแดนพริพรีนั่นเองเราไปชมข้างในครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ดูแล้วก็จะเงียบเหงาในกลางวันนะฮะคนก็จะน้อยนะครับ นี่ก็เป็นร้านแล้วก็ยังมีคนมาก็มาจะคึกคักตอนคืน เคเบิลคาร์ มีพระสงฆ์จำพรรษานะครับเช่นเดียวกันกับวัดพระแก้วนะ พิพิธภัณฑ์ครับที่มองเห็นอยู่ไกล ซ้ายมือนะฮะก็จะเป็นวัดนะครับ ก็จะเป็นทรงคล้ายๆมันคำหินนะเห็นนู่นเลยครับวังไอ้ยอดเจดีย์ครับอยู่ไกลๆนู่นเลยนะที่เราเคยไปกันอากาศดีมากเลยครับพี่สามองศา หอชัชวังเวียงชัยนี่ก็จะเป็นนี่แล้วพิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระนครคีรีอันนี้เขาก็เขียนว่าป้อมทะตะรึทะปกป้องครับ โอ้ชื่อมันก็แปลกๆเลยนะ
ประมาณสามสี่ร้อยเมตรถึงตัววังตัวพิพิธภัณฑ์
อ๋อ
ถ้าไปยอดนู้นก็ไปตั้งแต่นี้ไปเจ็ดร้อยเมตร
อ๋อก็ไม่ไกลมากเลยเนอะ
เรื่อยๆก็ขึ้นลงเรื่อยมันก็มีแบบนี้
อ๋อ
ลงมั่งสูงมั่งต่ำมั่งอ่ะ
อ๋อ
เรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง
มันก็เป็น ก็ประมาณโลไหมพี่
ฝ่าลงฝ่า
โลโลประมาณโลโลกว่านะ โอเคได้พี่